สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะคุณครูจะทำการติวข้อสอบภาษาไทยข้อสอบปลายภาคให้กับนักเรียนที่ไม่ได้มาโรงเรียนนะคะเพื่อเอาไว้ทำการอ่านนะคะ ข้อสอบของคุณครูนะคะจะเป็นข้อสอบ สี่สิบ ข้อ ยี่สิบ คะแนนนะคะคือสองข้อหนึ่งคะแนนเป็นข้อกาทั้งหมดนะคะเรื่องที่ออกเนี่ยเราจะออกตั้งแต่ในเรื่องของคำที่ใช้รือ รือตัวทอมณโฑนะคะคือจะออกข้อสอบตั้งแต่หน้าที่หนึ่งร้อยสามแนวข้อสอบวิชาภาษาไทยนะคะจะได้มาจากการทำแบบฝึกหัดท้ายบท ที่นักเรียนทำมานะคะคือคุณครูจะเอามาจากการทำแบบฝึกหัดท้ายบทของนักเรียนทั้งหมดนะคะตั้งแต่ในหน้าที่หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่นะคะคือเรื่องของคำที่ใช้ทอมณโฑตัวรึแล้วก็ตัวรือนะคะอาจจะถามเกี่ยวกับวิธีการอ่านออกเสียงของคำไหนที่อ่านออกเสียงแตกต่างจากของเพื่อนหรือคำไหนที่อ่านออกเสียงใกล้เคียงกับคำที่คุณครูกำหนดนะคะเช่น คำข้อใดออกเสียงรึ ได้เหมือนกับคำว่าริดนะคะตัวนี้นะคะตัวรึเนี่ยอ่านออกเสียงได้สามแบบอ่านออกเสียงได้เป็นเสียงรึริรือนะคะ เช่นคำที่หนึ่งมฤตยูอันนี้อ่านออกเสียงเป็นเสียงรึนะคะไม่ได้ต่อไปคำที่สองคือคำว่ากฤษณาอ่านออกเสียงเป็นเสียงริ พฤศจิกาเป็นเสียงรึนะคะต่อไปคำว่าฤกษ์อันนี้ใช้เรอนะคะเพราะฉะนั้นอันที่สอดคล้องคือกฤษณาอันนี้คือลักษณะตัวอย่างแรกนะคะของการ ทำแบบทดสอบนะคะต่อไป คุณครูก็จะออกเกี่ยวกับในเรื่องของคำพ้องนะคะคำพ้องเนี่ยมีด้วยกันอยู่สองชนิดคือคำพ้องรูปและคำพ้องเสียงนะคะคำพ้องรูปเนี่ยคือคำที่เขียนเหมือนกันอ่านต่างกันความหมายต่างกันนะคะถ้าเป็นคำพ้องเสียงคือคำที่อ่านเหมือนกันเขียนต่างกันความหมายต่างกันเราเรียกว่าคำพ้องเสียงนะคะซึ่งจะเอามาจากอะไรเอามาจากการทำแบบ ฝึกหัดท้ายบทเหมือนกันนะคะในหน้าที่หนึ่งร้อยสิบสองและในหน้าที่หนึ่งร้อยสิบสามนะคะอันนี้ให้นักเรียนทำอันนี้นะคะให้นักเรียนอ่านด้วยนะคะในหน้าหนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสามนะคะ ต่อไปในเรื่องของชนิดของคำทำหลายหน้าที่ก็คือในเรื่องของคำนามคำสรรพนามและคำกริยานะคะที่เราจะทำการออกข้อสอบนะคะอาจจะถามเกี่ยวกับอะไรคะ คำนามเนี่ยคือคำที่ใช้เรียกชื่อคนพืชสัตว์สิ่งของและสถานที่คำนามแบ่งออกเป็นสองชนิดคือคำนามสามัญกับคำนามวิสามัญคำนามสามัญเนี่ยคือคำนามที่ใช้เรียกชื่อ ทั่วไปไม่ชี้เฉพาะเจาะจงแต่คำนามวิสามัญเนี่ยเป็นคำนามที่ชี้เฉพาะเจาะจงระบุมาเลยนะคะว่ามีแค่เพียงหนึ่งเดียว ถ้าเป็นคำสรรพนามคือคำที่ใช้แทนคำนาม ไม่ต้องการใช้คำนามนั้นซ้ำอีกนะคะคำสรรพนามเนี่ยแบ่งออกเป็นสามชนิดคือคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูด ใช้แทนผู้ฟังและใช้แทนผู้ที่กล่าวถึงนะคะ ต่อมาในเรื่องของคำกริยาคำกริยานะคะคือคำที่แสดงอาการการกระทำต่างๆหรือแสดงสภาพอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะของคนสัตว์สิ่งของ คำกริยาเนี่ยแบ่งออกเป็นอยู่สองชนิดคือคำกริยาที่ต้องการกรรมและคำกริยาที่ไม่ต้องการกรรมนะคะให้นักเรียนอ่านด้วยนะคะเมื่ออ่านเสร็จแล้วให้นักเรียนอย่าลืมทำการอ่านแบบฝึกหัดท้ายบทในหน้าที่หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบก็คือแนวข้อสอบของคุณครูเนี่ยไม่ได้เอามาจากตรงไหนเลยนะคะแต่เอามาจากการทำแบบฝึกหัดท้ายบทของนักเรียนทุกบทนะคะแต่เราจะเริ่มออกในหน้าที่หนึ่งร้อยสามเป็นหน้าแรกคือที่เรียนในของเทอมสองนะคะจะออกทั้งหมดเลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะมีการออกเกี่ยวกับในเรื่องของวรรณคดีวรรณกรรมคือการ บอกเกี่ยวกับตัวละครในแต่ละเรื่องนะคะว่ามีลักษณะเป็นแบบไหนแล้วก็ออกเกี่ยวกับเรื่องของการใช้พจนานุกรมก็ให้นักเรียนอะไรคะ อ่านท้ายบทเหมือนกันคือหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดและหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เรื่องประโยคเพื่อการสื่อสาร ประโยคเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวันเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดห้าลักษณะอันนี้ออกข้อสอบนะคะมีด้วยกันทั้งหมดห้าลักษณะคือมีประโยคบอกเล่าปฏิเสธคำถามคำสั่งแล้วก็ประโยคขอร้องครบห้าประโยคทันทีนะคะอันนี้ออกข้อสอบแล้วก็จะมีออกนอกเหนือจากอันนี้คือ จะออกคล้ายๆกับในหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบสองนะคะให้นักเรียนดูหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบสองนะคะ ให้นักเรียนดูเช่นคุณครูจะมีตัวเลือกประโยคมาให้ทั้งหมดห้าประโยคข้อที่สามสิบเอ็ดถึงข้อที่สี่สิบ จะมีตัวเลือกให้ถึงจอจานก็คืออะไรคะกอไก่เนี่ยคืออะไรคะประโยคบอกเล่าขอไข่ประโยคคำถามคอควายประโยคปฏิเสธงองูประโยคคำสั่งแล้วก็จอจานประโยคขอร้องเช่นคุณครูบอกว่า ภาคอีสานอากาศร้อนจัดอันนี้เป็นประโยคบอกเล่านักเรียนก็กากอไก่หรือคุณครูบอกว่ากรุณาถอดรองเท้าก่อนเข้าห้องอันนี้เป็นประโยคขอร้องให้นักเรียนกาจอจานเพราะประโยคขอร้องอยู่ในข้อจอจานนะคะจะมีแค่ข้อที่สามสิบเอ็ดถึงข้อที่สี่สิบที่นักเรียนอ่านรูปแบบของประโยคแล้วเราถึงจะกาได้ถึงจอจานนะคะส่วนข้อที่ หนึ่งถึงข้อที่สามสิบกาได้ถึงงองูนะคะเรามีตัวเลือกถึงสี่ตัวเลือกแค่นั้นนะคะมีนอกแค่สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบนะคะที่จะมีถึงจอจานคือห้าตัวเลือกนะคะอ่ะเมื่อเราอ่านอันนี้เสร็จแล้วนักเรียนอย่าลืมอ่านท้ายบทด้วยนะคะแล้วก็ออกเกี่ยวคำคล้องจองและคำขวัญก็คือเอามาจากท้ายบทเหมือนกันนะคะให้นักเรียนลองดูนะคะ ภาษาถิ่นเนี่ยไม่ออก เพราะยากนะคะเดี๋ยวนักเรียนจะจำไม่ได้แล้วก็ออกเกี่ยวกับเรื่องของการอ่านนะคะการอ่านในหน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดมีออกหนึ่งข้อให้นักเรียนอ่านหน้าหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะคะมีอยู่หนึ่งข้อต่อไป แล้วก็เกี่ยวกับการเขียนการเขียนเนี่ยเราจะเรียนเกี่ยวกับการเขียนจดหมายลาครูใช่ไหมคะคำขึ้นต้นเราจะเริ่มจากการเขียนจุดที่หนึ่งเนี่ยคือเขียนที่อยู่ อันจุดที่สองคือเขียนวันที่วันเดือนปี จุดที่สามคือการเขียนคำขึ้นต้น แล้วก็เริ่มต้นเนื้อหา การเขียนจดหมายลาครูเนี่ย เราจะใช้คำลงท้ายว่า ด้วยความเคารพอย่างสูง อันนี้คุณครูออกข้อสอบนะคะ การเขียนจดหมายลาครูนะคะ ในไอ้นี่นะคะ คำลงท้ายนะคะ คือด้วยความเคารพอย่างสูง แล้วก็ให้นักเรียนอ่านในหน้าที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบหก หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด มีออกข้อสอบด้วยนะคะ ต่อมาก็จะออกเกี่ยวกับเรื่องของการพูดสื่อสาร คืออ่านหน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า และหน้าที่ สองร้อย ก็คือนักเรียนอ่านตั้งแต่หน้าที่ หนึ่งร้อยสาม ถึงหน้าที่ สองร้อย ในอ่านเฉพาะตรงที่เป็นแบบฝึกหัดท้ายบทเท่านั้นนะคะ อย่างเช่นคุณครูจะบอกว่าอะไรคะ ข้อใดไม่ใช่ลักษณะของเด็กดี ไม่ใช่ลักษณะของเด็กดีเนี่ยคือการฉลาดแกมโกงไม่ได้เป็นลักษณะของเด็กดีเลยนะคะ ถ้าเราต้องการเขียนบรรยายในรูปแบบใดทำให้ผู้อ่านเกิดความซาบซึ้งเนี่ย เราจะใช้วิธีการเขียนแบบการเขียนเรียงความนะคะ อ่ะ ทีนี้ต่อมา เรื่องหมาป่ากับลูกแกะหมาป่ามีนิสัยอย่างไร อันนี้รู้อยู่แล้วนะคะ หมาป่ามีนิสัยเกเรนะคะ เป็นคนที่เกเร ให้นักเรียนอ่านนะคะ ในแต่ละบทให้แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ย ทำการจำมาให้ดีนะคะ ว่าแต่ละข้อเราจะต้องอ่านแล้วเราต้องฝึกเราต้องตอบอะไรบ้างนะคะ นักเรียนจะต้องอ่าน ถ้านักเรียนไม่อ่าน นักเรียนจะทำแบบฝึกหัด ปลายภาคสอบเก็บคะแนนของคุณครูไม่ได้นะคะ ถ้านักเรียนมีข้อสงสัย ให้นักเรียนถามนะคะ แล้วก็เราจะทำการสอบ ในวันที่ สิบสี่ สิบห้า แล้วก็เว้นไว้นะคะ สิบหก สอบ เอ็น ที สิบหก สอบ เอ็น ที นะคะ คุณครูทำการคัดเลือกนักเรียนสอบ เอ็น ที เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะลงรายชื่อให้ แล้วก็มาสอบปลายภาคอีกคือ สิบเจ็ด กับ สิบแปด ก็คือเราสอบปลายภาคเนี่ย สี่วันคือ สิบสี่ สิบห้า แล้วก็ สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ แบ่งตามกลุ่มเหมือนเดิมนะคะ ในการสอบปลายภาคนะคะ อ่ะ ถ้านักเรียนไม่มีข้อสงสัยแล้ววันนี้คุณครูพอเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ